สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและเลือกซื้อรถดีๆ จากช่องทางรถของเรานะครับ วันนี้ที่สุดของที่สุดไม่มีอีกแล้วสภาพนางฟ้าสวยใส Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาถูกที่สุดในตลาด หาไม่ได้อีกแล้วกับสภาพแบบนี้ ราคาแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะครับ เปิดมาที่ราคาเงินสด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆสมาชิก คุณได้ Honda Accord สีขาวสวยใส คันนี้พร้อมสเกิร์ตชุดแต่งจากโรงงานสวยๆไปได้เลยนะครับ ไม่มี แวต เพิ่มเติมอะไรเลยนะครับ ไม่มีค่าโอนใดๆทั้งสิ้น บัตรประชาชนใบเดียวกับเงิน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้คันนี้ไปอย่างแน่นอนครับ รถคันนี้เอกสารครบพร้อมโอนพร้อมจัดเรียบร้อยเลยนะครับ รถจอดอยู่รามอินทราสวยๆครับ คันนี้ภายนอกสีขาว หน้าท้ายไม่มีประวัติการชนหนักแต่อย่างใด ภายในเป็นเบาะสีดำสวยๆ สภาพยังคง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยมากๆครับ แม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้ขับซิ่งขับดี แรงอัตราเร่งดีมากๆเลยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัวท็อป อี แอล ปี สองพันสิบเอ็ด ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับ ที่ไหนก็ออกได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับ ผ่อนเบาๆสบายๆนะครับ ใครสนใจกลัวไม่ทันรีบจองด่วนนะครับ ที่นี่นะครับจองผ่านศูนย์เท่านั้นนะครับ โดยตรงขั้นต่ำเพียงแค่ สามพัน บาท คุณได้คิวแรกในการที่จะมาดูรถแล้วก็รับรถได้เลยนะครับ ใครสนใจด่วนๆนะครับ Honda คันนี้สวยจริงๆครับ สภาพนางฟ้าสุดๆครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ด่วนนะครับ อย่ารอช้ากับรถดีๆ รถมือสองคุณภาพและราคาถูกที่สุดในตลาดกับ Honda Accord อี แอล คันนี้เลย